ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็มี หลายอาจารย์แล้วพี่น้องที่ทยอยส่งมาเนาะครับเนาะ ครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าหก เลขล่างก็ออกแปดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่ได้มีมาไล่นำใจ โอนไม้พ่อแต้มนะครับกับเซียนหนองคาย คนละร้อยว่าท่านอัน เอฟ ซี เพิ่นว่านะครับคนละร้อยบาท ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ หลายๆเนาะครับเนาะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณแทน อ่าเซียนหนองคายนำ ครับที่มีมาไล่นำใจส่งมาให้ค่า สมุดปากกาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าค่ากาแฟ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เจริญเจริญนะครับเด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ เอางวดนี้ได้แสนงวดหน้าขอให้ได้ล้าน นะพี่น้องเด้อ ให้โชคๆมันๆ นะครับ ขอให้เคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยพี่น้องเออ ที่ได้ส่งมาลัยน้ำใจมาให้พ่อแต้มกับเซียนหนองคาย นะครับ ครับงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่เก้า มาทั้งแปดทั้งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเขาทั้งบนทั้งล่างตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าเซียนหนองคายเพิ่นมาเน้นสี่แปดห้าแปดสี่เก้าห้าเก้า ห้าแปดนี่ก็ไปเข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะส่วนเก้าหกนี่ก็ไปบน นะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ได้มาแล้วนะครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับ เอาให้ย่อๆยิงๆเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มเว้าแล้วก็ขอเว้าอีกเด้อครับเด้อที่มีมาไล่นำใจส่งมาให้พ่อแต้มกับเซียนหนองคาย นะครับเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับเนาะกับเซียนหนองคายนะครับ ก็สิวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด สามกับสี่นะครับ ครับส่วนตัวเลขวิ่งเพิ่นบนเพิ่นบ่เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าจับคู่เพิ่นเน้นให้อยู่ ครับมาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นนะครับ ครับนี่คือชุดเต็มเพิ่นนะครับเนาะ ครับ สองสามสี่แปดเก้าศูนย์ แต่ว่าเพิ่นเน้นที่สามกับสี่พี่น้อง ฉะนั้นแล้วหลักสองค่ะ เอฟ ซี มักกระจับเอาเด้อครับเด้อสองแปดสองเก้าสองศูนย์ไปประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสาม สามแปด สามเก้า สามศูนย์ครับ สี่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ครับ ครับเน้นสี่หางนี่พี่น้อง ครับ ครับก็มีตกกันพี่น้องเนื้อกันเบิ้ลนะครับ ครับสามหางนี่พี่น้อง ก็คือโปรแกรมวานละเด้อพี่น้องเด้อหลักสอง ครับเฮามาเข้าก็จับเอาพี่น้อง สองแปดสองเก้าสองศูนย์นะครับ อันนี้เพิ่นให้มาจังสี่เนาะครับเนาะเบิ่งแต้มก็ไปจังสี่นะครับ ถ้า เอฟ ซี มักก็จับเอา นะครับ จับเอาชุดเต็มก็จะได้เก้าชุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอให้ปังๆคอยแตกทั้งบนทั้งล่างอีกคืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้แตก ทั้งบนทั้งล่างอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกัน นะครับ เอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม